วันนี้นะครับก็ จะมา test ไฟนะครับ ไฟปลูกพอดีผมเพิ่ง เพิ่งสั่งซื้อมานะครับ เป็นไฟ เขาเรียกว่าไงไฟ glow light อะไรไม่รู้อะ แต่ว่าสำหรับปลูกพืชนะครับ กับ ที่แบบ ไม่ค่อยมีไม่ค่อยโดนแสงแดดเท่าไหร่อะไรเงี้ย จริงๆแล้วผมอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้หรอกถ้าเกิดแดดมันไม่เปลี่ยนทิศนะครับ ก็ วันนี้ลองมา เพิ่งได้วันนี้นะครับ ก็เลยเอาลองมาติดดู ซื้อจาก Shopee นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน แต่ว่า ก็เอามา ลองดูอะครับ เพราะว่า พอแดดมันเปลี่ยนทิศแล้วมันไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนแดดเนี้ย ฝั่งเนี้ยครับ สองฝั่งนี้ ตรงเนี้ยครับ ฝั่งนี้แล้วก็เนี่ยทั้งฝั่งเลย แล้วก็ตรงกลางด้วยครับ เนี่ย ยาวมาตรงเนี้ย ก็แบบโดนแดดแค่แบบ ประมาณเจ็ดโมงถึงถึงแปดโมงครับ แล้วก็ แล้วก็เจออีกทีตอนประมาณสาม สามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งประมาณนี้ครับ แต่ว่าฝั่งขวาครับจะโดนทั้งวันก็เลย วันนี้ก็เลยเอามาตั้งไว้อย่างเงี้ย คือเอาไว้ฝั่งนี้เป็นหลัก ก็ลองดูครับ ก็ผมตั้งไว้เก้าชั่วโมงครับ ตอนเช้าก็คงมาปิดอีกทีนึง เดี๋ยวได้ผลดียังไง ไม่ดียังไง เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะ นี่ ฟึบ นี่ครับ เต็มเต็ม โอเคครับ